สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันของเรื่องค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา แล้วก็ค่าชดเชย ค่าจ้างคือเงินที่นายจ้างจ่ายเป็นค่าตอบแทนการทำงานตามสัญญาจ้างให้แก่ลูกจ้าง กฎหมายก็ห้ามไม่ให้นายจ้างนะคะจ่ายค่าจ้างแก่ลูกจ้างน้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด ค่าจ้างอาจแยกเป็นค่าจ้างในการทำงานปกติ ค่าจ้างทำงานในวันหยุด แล้วก็ค่าจ้างทำงานล่วงเวลา เงินที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันจ่ายเป็นค่าตอบแทนในการทำงานตามสัญญาจ้าง สำหรับระยะเวลาการทำงานปกติเป็นรายชั่วโมง รายวัน รายสัปดาห์ หรือรายเดือน หรือระยะอื่นๆ หรือจ่ายให้โดยคำนวณตามผลงานที่ลูกจ้างทำได้ในเวลาปกติของวันทำงาน และให้หมายความรวมถึงเงินที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้างในวันหยุด และวันที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงานนะคะ แต่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ด้วย คำว่านายจ้างตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับนี้นะคะ ก็หมายถึงเงินเท่านั้น ซึ่งต่างจากค่าตอบแทนการจ้างแรงงานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งให้คำว่าสินจ้าง ซึ่งสินจ้างนี้ก็อาจจะเป็นเงินหรือเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นก็ได้ ค่าล่วงเวลานะคะ ค่าล่วงเวลาก็คือเงินที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้าง เป็นค่าตอบแทนการทำงานล่วงเวลาในวันทำงาน อาจเป็นค่าล่วงเวลาในวันทำงานปกติ ค่าล่วงเวลาในวันหยุด ค่าชดเชยนะคะ ค่าชดเชยก็คือเงินที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้างเมื่อเลิกจ้าง นอกเหนือจากเงินประเภทอื่น ซึ่งนายจ้างตกลงจ่ายให้แก่ลูกจ้าง และรวมถึงค่าชดเชยพิเศษด้วย ค่าจ้างในการทำงานในวันทำงานในวันหยุดนะคะสำหรับลูกจ้างที่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุดกรณีที่ลูกจ้างนะคะมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุดอยู่แล้ว ก็ให้เพิ่มจากปกติอีกไม่น้อยกว่า 1 เท่านะคะของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงานตามชั่วโมงที่ทำหรือไม่น้อยกว่า 1 เท่าของอัตราค่าจ้างต่อหน่วยในวันทำงานตามวันตามจำนวนผลงานที่ทำ สำหรับลูกจ้างนะคะที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุด กรณีที่ลูกจ้างไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันหยุด ก็ให้ลูกจ้างได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่า 2 เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในการทำงานตามชั่วโมงที่ทำหรือไม่น้อยกว่า 2 เท่านะคะของอัตราค่าจ้างต่อหน่วยในวันทำงานต่อวันตามจำนวนผลงานที่ทำได้ การทำงานนอกเวลานะคะ การทำงานล่วงเวลา หมายความว่าการทำงานนอกเหนือหรือเกินกว่าเวลาที่ทำงานปกติ หรือเกินชั่วโมงทำงานในแต่ละวัน ที่นายจ้างลูกจ้างตกลงกัน การทำงานล่วงเวลามีได้ทั้งวันทำงานปกติและเวลาในวันหยุด การทำงานล่วงเวลานายจ้างและลูกจ้างจะตกลง กันต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างทุกครั้ง ค่าจ้างทำงานล่วงเวลาก็คือค่าจ้างหรือค่าตอบแทนที่นายจ้างให้แก่ลูกจ้างทำงานล่วงเวลา เรียกว่าค่าล่วงเวลา เมื่อมีการทำงานล่วงเวลานายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าล่วงเวลาให้กับลูกจ้างเพิ่มจากเงินค่าจ้างที่รับปกติ โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ การทำงานล่วงเวลานะคะก็ค่าล่วงเวลาในวันทำงานปกติ ก็คือล่วงเวลาหลัง คือการทำงานระยะเวลาที่ลูกจ้างเลิกจากการทำงานในเวลาปกติที่ทำอยู่ขณะนั้น และก็ทำงานต่อไปในระยะที่ ต่อจากนี้ก็เรียกว่าการทำงานล่วงเวลา นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าจ้างจากเดิม ที่มากขึ้นจากเดิมนะคะ ก็ค่าล่วงเวลาก็ให้แก่ลูกจ้างในอัตราไม่น้อยกว่า 1.5 ของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงานตามชั่วโมงที่ทำหรือไม่น้อยกว่า 1.5 นะคะของอัตราค่าจ้างต่อหน่วยในวันทำงานตามจำนวนผลงานที่ทำได้สำหรับลูกจ้างซึ่งได้รับค่าจ้างตามผลงานที่คำนวณเป็นหน่วย ค่าล่วงเวลาในวันหยุดนะคะ วันหยุดตามประเพณีวันหยุดพักผ่อนประจำปี เวลาที่เกินจากเวลาปกติในวันหยุดนี้เรียกว่าทำงานล่วงเวลาในวันหยุด ก็นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าล่วงเวลาในวันหยุดก็ให้ลูกจ้างไม่น้อยกว่า 3 เท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงทำงาน 3 ชั่วโมงที่ทำได้ หรือตามผลงานสำหรับลูกจ้างที่ได้รับค่าจ้างตามผลงาน ค่าชดเชยนะคะ อนุสัญญาองค์การระหว่างประเทศก็กำหนดเกี่ยวกับการเลิกจ้างไว้ดังนี้หนึ่งก็คือห้ามนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างโดยปราศจากเหตุผลอันสมควรที่เกี่ยวข้องกับความสามารถหรือพฤติกรรมของลูกจ้าง 2. ลูกจ้างจะต้องได้รับการแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ก่อนการเลิกจ้างหรือได้รับค่าชดเชยหรือการชดเชยแบบอื่นๆ เว้นแต่ลูกจ้างกระทำความผิดอย่างร้ายแรง 3. ในกรณีที่มีการเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรม หากนายจ้างไม่สามารถรับลูกจ้างกลับเข้ามาทำงานได้ ลูกจ้างต้องได้รับ เงินชดเชยอย่างเพียงพอ ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี 2541 ก็ได้กำหนดให้นายจ้างนะคะจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง ซึ่งเลิกจ้างก็ได้แก่การกระทำที่เข้าลักษณะดังนี้ คือ 1. การที่นายจ้างไม่ให้ลูกจ้างนะคะทำงานต่อไปและไม่จ่ายค่าจ้างให้ 2. ทั้งจากสิ้นสุดสัญญาจ้างหรือเหตุอื่นใดกรณี หรือกรณีที่นายจ้างไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ ค่าชดเชยนะคะค่าชดเชยก็หมายถึง 1 ก็คือเงินที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้างเมื่อเลิกจ้าง 2. การเลิกจ้างก็มีสาเหตุที่เกิดจากนายจ้างอันไม่ใช่เป็นสาเหตุจากลูกจ้างดังนั้นก็ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย 3. สาเหตุจากนายจ้างเช่นงานหรือสัญญาของนายจ้างสิ้นสุดลงปิดโครงการเพื่อไปเริ่มกิจการใหม่เหตุอื่นที่นายจ้างต้องเลิกลูกจ้างก็โดยไม่ใช่ความผิดของลูกจ้าง กรณีนายจ้างไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ก็ต้องปิดกิจการหรือปิดโรงงาน ทั้งนี้นะคะในเรื่องของค่าชดเชยก็พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะคะฉบับที่ 6 ปี 2560 ก็ได้บัญญัติเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุนะคะตามที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกัน ให้ถือว่าเป็นการเลิกจ้างตามกฎหมายนี้ด้วยในกรณีที่ไม่ได้ตกลงกันเกี่ยวกับการเกษียณอายุหรือตกลงหรือกำหนดการเกษียณอายุไว้เกินกว่า 60 ปีก็ให้ลูกจ้างที่มีอายุครบ 60 ปีขึ้นไปนะคะมีสิทธิ์นะคะแสดงเจตนาเกษียณอายุได้โดยให้แสดงเจตนาต่อนายจ้างและให้มีผลเมื่อครบ 30 วันนับแต่วันที่แสดงเจตนาและให้นายจ้างนะคะจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างในกรณีเกษียณอายุนั้นด้วย ทั้งนี้นะคะในเรื่องของค่าชดเชยบางหน่วยงานอาจจะมีการจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างโดยพ้นสภาพการเป็นลูกจ้างโดยมีข้อความตกลงกันว่าให้เงินดังกล่าวเป็นเงินชดเชยข้อความนี้ความตกลงในลักษณะนี้ก็จะไม่สามารถกระทำได้ ยกเว้นแต่กรณีดังนี้นะคะ 1. ลูกจ้างลาออกโดยสมัครใจ 2. ลูกจ้างทำสัญญากับนายจ้างโดยมีกำหนดระยะเวลาการจ้างไว้แน่นอนสำหรับงานที่ต้องแล้วเสร็จภายในเวลา 2 ปีซึ่งการว่าจ้างถือเอาความแล้วเสร็จ ของงานเป็นสาระสำคัญในการกำหนดระยะเวลาการจ้าง เช่นอะไรงานโครงการเฉพาะที่ไม่ใช่งานปกติของธุรกิจหรือการค้าของนายจ้าง งานอันมีลักษณะเป็นครั้งคราวที่มีกำหนดการสิ้นสุดหรือความสำเร็จของงาน งานที่เป็นไปตามฤดูกาลและได้จะ ให้ช่วงเวลาในตามฤดูกาลนั้น กฎหมายก็ได้กำหนดค่าจ้างกรณีค่าชดเชยให้ลูกจ้างซึ่งเลิกจ้างก็ตามช่วงระยะเวลาดังนี้นะคะ1ก็คือระยะเวลาการทำงานตั้งแต่ครบ120วันแต่ไม่ครบ1ปีก็ จ่ายไม่น้อยกว่า30วันกรณีที่ทำงานตั้งแต่1ปีนะคะแต่ ไม่ถึง3ปีนะคะก็ไม่น้อยกว่า90วันทำงาน3ปีแต่ไม่ถึง6ปีก็ไม่น้อยกว่า180วันก็6ปีขึ้นไปแต่ไม่ถึง10ปีก็240วัน10ปีแต่ไม่ครบ20ปีก็จ่ายไม่น้อยกว่า300วันแล้วก็20ปีขึ้นไป ก็จ่ายไม่น้อยกว่า400วันนี่ก็เรื่องของค่าชดเชยให้กับลูกจ้างในกรณีซึ่งเลิกจ้าง กรณีนายจ้างนะคะไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้สำหรับลูกจ้าง หากการเลิกจ้างนั้นมีสาเหตุมาจากตัวลูกจ้างเองนะคะก็เนื่องจากลูกจ้างทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญานะคะ โดยเจตนาต่อนายจ้าง แล้วก็จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายปล่อยปละละเลยไม่รักษาทรัพย์สินของนายจ้าง อันนี้ก็นายจ้างก็ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้ประมาทเลินเล่อนะคะเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงอันนี้ก็ต้องข้อความนี้ก็ต้องเสียหายแล้วก็ต้องมีความร้ายแรงจริงเช่นอะไรทำต้นกำลังไฟฟ้าของโรงงานของนายจ้างระเบิดไม่ตรวจปฏิบัติบำรุงรักษาจนทำให้เกิดเพลิงไหม้อันนี้ก็ เลิกจ้างโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานฝ่าฝืนระเบียบหรือคำสั่งของนายจ้างนะคะโดยชอบอันกฎหมายและนายจ้างก็ตักเตือนเป็นหนังสือแล้วเว้นแต่กรณีร้ายแรง เช่นข้อ3นี้นายจ้างไม่จำเป็นต้องตักเตือนนะคะที่ทำให้เกิดความรุนแรงก็สำหรับหนังสือเตือนของนายจ้างให้มีผลบังคับไม่เกิน1ปีแต่วันที่ลูกจ้างกระทำผิดเมื่อบอกเลิกจ้างนายจ้างก็มีสิทธิ์ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย5นะคะละทิ้งหน้าที่เป็นเวลา3วันทำงานติดต่อกันขึ้นไปไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตามนะคะโดยไม่มีเหตุอันควร ซึ่งเหตุอันควรหรือไม่มีนี้ก็เป็นดุลพินิจของนายจ้าง6นะคะได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษานะคะถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่โทษนะคะที่ได้รับนะคะความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือเป็นความผิดแล้วลหุโทษความผิดใน2กรณีหลังนี้นายจ้างจะบอกเลิกจ้างได้ต้องเป็นกรณีเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ค่าชดเชยพิเศษนะคะค่าชดเชยพิเศษก็หมายความว่าเงินที่นายจ้างนะคะจ่ายให้แก่ลูกจ้างเมื่อสิ้นสุดลงเพราะมีเหตุกรณีพิเศษกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองนี้ก็คือค่าชดเชยพิเศษก็ เป็นสิทธิลูกจ้าง สามารถที่จะได้รับจากนายจ้างเมื่อลูกจ้างนะคะลาออกจากงานที่ทำกับนายจ้างหรือลูกจ้างบอก เลิกสัญญากับนายจ้างทั้งสองกรณีนี้เป็นสิทธิของลูกจ้างเพราะมีสาเหตุพิเศษที่เกิดจากนายจ้าง สองประการก็คือนายจ้างจะย้ายสถานประกอบกิจการไปตั้งณสถานที่อื่นและอีกประการหนึ่งก็นายจ้างจะปรับปรุงกระบวนการผลิตการจำหน่ายการประกอบกิจการโดยใช้เครื่องจักรแทนแรงงานคนนายจ้างก็มีหน้าที่ต้องจ่ายค่าชดเชยสำหรับลูกจ้างที่ทำงานอยู่กับตน กรณีนะคะกรณีในเรื่องของการย้ายสถานที่ประกอบกิจการไปตั้งที่ณสถานที่อื่นซึ่งนายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้นะคะเรียกว่าค่าชดเชยพิเศษก็ในกรณีนี้นายจ้างจะย้ายสถานที่ประกอบกิจการไปตั้งณสถานที่อื่นการย้ายโรงงานหรือสถานประกอบกิจการไปยังสถานที่แห่งใหม่ก็ย่อมมีผลต่อการดำรงชีวิตของลูกจ้างและครอบครัวก็นายจ้างก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติดังนี้นะคะ1ก็คือต้องแจ้งให้ลูกจ้างรับทราบนะคะว่าจะย้ายสถานประกอบการไป อยู่ที่ใหม่ไม่น้อยกว่า 30 วันก่อนย้ายสถานประกอบการ 2นะคะถ้าลูกจ้างไม่ประสงค์จะไปทำงานด้วยก็ให้ลูกจ้างนะคะมีสิทธิ์บอกเลิกจ้างบอกเลิกสัญญาจ้างได้ภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งนะคะจากนายจ้างหรือวันที่ นายจ้างนะคะย้ายสถานประกอบกิจการแล้วแต่ กรณีนะคะแต่ให้ลูกจ้างนะคะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยพิเศษในอัตราค่าชดเชยที่ลูกจ้างพึงมีสิทธิ์ได้รับในเรื่องค่าชดเชยดังกล่าวแล้วแต่ระยะเวลาที่ตนทำงาน แล้วก็ถ้านายจ้างนะคะแจ้งให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้านะคะแล้วภายใน30 วันก็ให้นายจ้างนะคะมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า กรณี หากถ้านายจ้างไม่แจ้งให้ลูกจ้างทราบล่วงหน้านะคะให้นายจ้างนะคะมีหน้าที่ต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้ายของลูกจ้าง30 วัน ให้นายจ้างนะคะจ่ายค่าชดเชยพิเศษนะคะหรือค่าชดเชยพิเศษการบอกกล่าวล่วงหน้านะคะให้แก่ลูกจ้างภายใน7วันนับแต่วันที่สัญญาสิ้นสุดลง กรณีที่นายจ้างจะปรับปรุงกระบวนการผลิตนะคะและใช้เครื่องจักรแทนแรงงานคนผู้ประกอบกิจการหรือนายจ้างนะคะจะต้องลดจำนวนลูกจ้างลงเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ได้ผลผลิตมากขึ้นกรณีนี้นายจ้างก็จะต้องบอกเลิกสัญญาต่อลูกจ้างนะคะโดยกฎหมายกำหนดให้นายจ้างต้องแจ้งวันที่เลิกจ้างเหตุผลของการเลิกจ้างรายชื่อของลูกจ้าง ต่อพนักงานนะคะตรวจแรงงานและลูกจ้างที่จะเลิกจ้างทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า60วันแสดงว่ากรณีต้องบอกทางพนักงานตรวจสอบแล้วก็แจ้งกับลูกจ้างในกรณีที่จะมีการเลิกจ้าง ค่าชดเชยนะคะในกรณีที่นายจ้างจะปรับปรุงกระบวนการผลิตและใช้เครื่องจักรแทนคนก็นายจ้างก็ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า60วันก่อนจะเลิกจ้างแล้วก็นอกจากลูกจ้างจะได้รับค่าชดเชยพิเศษในอัตราเงินชดเชยที่กล่าวมาแล้วนะคะก็นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชยพิเศษทดแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเท่าอัตรา ค่า อัตราสุดท้าย60วัน แต่ถ้าลูกจ้างนั้นทำงานติดต่อกันเกิน6ปีนะคะก็ให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยพิเศษนะคะเพิ่มขึ้นจากค่าชดเชยตามมาตรา118นะคะไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างสุดท้ายอีก15วันต่อการทำงานครบ1ปีรวมแล้วต้องไม่เกินค่าจ้างอัตราสุดท้าย360วัน ในการคำนวณอัตราการทำงานของลูกจ้างเมื่อคำนวณค่าชดเชยพิเศษนะคะถ้าเศษระยะเวลาการทำงานของปีเหลือนะคะมากกว่า180วันก็ให้นับการทำงานครบ1ปีนะคะ หลักจากหลักกฎหมายนี้ก็การคิดค่าชดเชยพิเศษให้ลูกจ้างกรณีนายจ้างจะปรับปรุงกระบวนการผลิตและใช้เครื่องจักรแทนคนจึงมี3ขั้นตอนก็คือค่าชดเชยพิเศษค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าถ้ามีนะคะแล้วก็ถ้าลูกจ้างทำงานเกิน6ปีก็ให้จ่ายค่าชดเชยพิเศษเพิ่ม15วันต่อปี ของอัตราค่าจ้างสุดท้าย อันนี้อาจจะยาวนิดนึง